ตื่นนอนมาเมื่อคืนไฟขาดนะฮะ ยังไง เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปนะ การเปลี่ยนหลอดไฟมันเป็นเรื่องที่ easy easy มาก เปลี่ยนบ่อย นอกจากว่ากำแพงแม่งสูงจัดก็ต้องให้คนอื่นมาเปลี่ยนให้อะไรอย่างนี้ จะต่อโต๊ะตื่นนอนมา น้ำน้ำไม่ต้องอาบ เปลี่ยนหลอดเลยรอ แล้วก็ใช้วิชาพลังตัวเบา ปีนเก้าองเก้าอี้ โชว์กายกรรมโยคะไปหนึ่งดอก อ้าว มือถือก็เลื่อนขึ้นเองอีกนะ ฝั่งนี้จะเปลี่ยนยากหน่อย เก้าอี้แม่งแบบว่า เอื้อมไม่ถึงอะ ดันตัวสั้นไปนิดหนึ่ง อีกนิดนึงจะถึงละ มือไม่ยาวพอไว้ อ่ะ เก็บเก้าอี้จ้า เอาเก้าอี้ตัวเล็กอ่ะ ถ้าแม่งขาหักก็กระโดดตึ้มลงที่นอนไม่เจ็บตัวเยอะ กระเป๋าผ้าก็มา แป๊บๆก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว เย้
Wow!